สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเกมเนรมิต เป็นรายการที่สร้างเพื่อให้สู้เพื่อบ้าน เราจะสร้างสาธารณประโยชน์ให้กับชุมชนทั่วประเทศนะครับ ภายในเวลา 24 ชั่วโมง กับแนวคิดคือการต่อสู้ของคนมีฝัน การแข่งขันที่ไม่ได้ทำเพื่อตัวเอง คิดสร้างสู้ให้ โดยเรามีรางวัลใหญ่นะครับ ก็คือบ้านจาก SCG Heim นวัตกรรมเพื่อคุณภาพชีวิตที่เหนือกว่า มอบบ้าน พร้อมที่ดินมูลค่าสูงถึง 12 ล้านบาทครับ และการเนรมิตครั้งใหม่ของเรานะครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นที่โรงอาหาร โรงเรียนวัดเพรางายอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีนะครับ และโจทย์ในครั้งนี้ก็คือทั้งสองทีมก็จะต้องเนรมิตโรงอาหารที่ เรียกว่าทรุดโทรมแล้วก็ใช้งานมากว่า 10 ปีแล้วนะครับให้กับเด็กๆกว่า 150 คนได้มีโรงอาหารหลังใหม่ได้ใช้งานกันครับ
โรงเรียนวัดเพรางาย จังหวัดนนทบุรี เปิดสอนตั้งแต่ระดับอนุบาล จนถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบันมีนักเรียนมากกว่า 150 คนโรงอาหารของโรงเรียนวัดพราวงายนั้นถูกใช้มานานกว่า 15 ปี มีสภาพชำรุดทรุดโทรมเป็นอย่างมาก และระบบสาธารณูปโภคต่างๆนั้นไม่ถูกสุขลักษณะที่ดี
สมัยก่อนนี่มันเป็นกังฝาไม้ปลวกมันขึ้นแล้วก็หนูมันวิ่งเข้าไปได้ไปดูเปิดมาทีปลวกบานเลยทั้งปลวกทั้งหนู
และวันนี้การเนรมิตโรงอาหารให้กับน้องๆกว่า 150 ชีวิตกำลังจะเกิดขึ้น กับการคิดสร้างสู้ให้ของผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 คู่
และนี่คือโจทย์ที่ทั้งสองทีมจะต้องทุ่มเททั้งแรงกายแรงใจเนรมิตขึ้นมาให้ได้ภายในเวลา 24 ชั่วโมงนะครับ และในสัปดาห์นี้ทั้ง 4 คู่จะเป็นใครกันบ้าง แต่ละคนจะมีความฝันมีแรงขับอย่างไรนั้น ไปติดตามชมกันครับ
และต่อไปนี้คือผู้เข้าแข่งขัน 3 คู่แรกที่มาจากทางบ้าน โดยสมัครเข้ามาร่วมเล่นเกมจากทาง facebook.com/scg.gameneramit ผู้เข้าแข่งขันคู่ที่ 1 คุณวัฒนาและคุณวานิชคู่พ่อลูกที่อยู่ห่างไกลกัน ระหว่างลำพูนกับกรุงเทพที่เข้าแข่งขันเพื่อกระชับความสัมพันธ์ และรวมพลังต่อสู้เพื่อบ้านหลังสุดท้ายในบั้นปลายชีวิตของคุณพ่อผู้เข้าแข่งขันคู่ที่ 2 คุณสมภพและคุณสุจิตา คู่คุณพ่อนักจัดสวนกับลูกสาวที่กำลังฝ่าฟันวิกฤตทางเศรษฐกิจร่วมกัน กับความฝันที่จะมาแข่งขันเพื่อหาเงินชดใช้หนี้และมีบ้านเป็นของตัวเอง ผู้เข้าแข่งขันคู่ที่ 3 คุณไตรฤทธิ์และคุณกัญญารักษ์สามีภรรยานักสู้ที่กำลังเลี้ยงดูลูกสาวสุดน่ารักวัย 5 ขวบทั้งคู่จะมาต่อสู้หาบ้านหลังใหม่ เพื่ออนาคตของลูกสาวสุดที่รักและคู่สุดท้ายพี่น้องนักเทนนิสระดับโลกขวัญใจชาวไทย คุณธนากร และคุณภราดรศรีชาพันธ์กับการเข้าร่วมการแข่งขันเรียลิตี้เกมโชว์ครั้งแรกเพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ให้แก่สังคม ถึงเวลาแล้วล่ะครับที่ผู้เข้าแข่งขันทั้ง 4 ทีม จะได้มาเจอกันครั้งแรกที่ SCG Home Solution Center Home Mart บางนา หลังจากนั้นก็ร่วมรับฟังกติกาทำความรู้จักและเลือกแบ่งทีมกันตามความพอใจ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ว่าทำอะไรอยู่นะครับ
ครับตอนนี้รับจ้างจัดสวนอยู่นะครับ
จัดสวน จัดสวนนะจัดสวนออกแบบจัดสวน
ขอข้อมูลก่อนนะครับเบื้องต้น
หนูเป็นข้าราชการ
ครับ
ตอนนี้คุณพ่อทำอะไรอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้ผมปลดเกษียณแล้วครับ
อ๋อ
ปลดเกษียณ
ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ
ครับผมครับครับ
เราร่วมมือร่วมใจกันนะครับพร้อมนะครับ สู้ครับ
ทีมสีแดง 1 2 3สู้
และผลการแบ่งทีม ทีมสีแดงได้แก่คู่สามีภรรยา คุณไตรฤทธิ์และคุณกัญญารักษ์กับคุณพ่อคุณลูก คุณวัฒนาและคุณวานิชส่วนทีมสีขาวได้แก่คู่พี่น้อง คุณธนากรและคุณภราดรศรีชาพันธ์กับคู่คุณพ่อและลูกสาว คุณปฐมภพและคุณสุจิตา โจทย์ของวันนี้คือการเนรมิตโรงอาหารโรงเรียนวัดเพรางาย จังหวัดนนทบุรีแห่งนี้ โดยมีการแบ่งสัดส่วนการแข่งขันดังนี้ กติกาการแข่งขันในครั้งนี้เราจะทำการแบ่งครึ่งในส่วนของโรงอาหาร และอ่างล้างมือรวมถึงหลังคา โดยทีมสีแดง รับผิดชอบทางฝั่งซ้าย และทีมสีขาวรับผิดชอบทางฝั่งขวา ในส่วนของห้องครัวนั้นรับผิดชอบร่วมกัน โดยทั้งสองทีมจะต้องเนรมิตให้สวยงาม เพื่อเอาชนะใจน้องๆโรงเรียนวัดเพรางายตามเวลาที่กำหนดไว้ หลังจากให้เวลาทั้งสองทีมทำการคิดไอเดียออกแบบโรงอาหารแล้ว ก็ได้เวลาที่ทั้งสองทีมจะได้เข้ารับคำปรึกษาจากผู้เชี่ยวชาญ
หลังคานี่เราควรจะใช้เป็นแบบไหนดีคะ
อยากจะเปลี่ยนวัสดุจริงๆอ่ะจะแนะนำให้เล่นเรื่องตัวสีของตัวกระเบื้องดีกว่า
เป็นเปลี่ยนเป็นโทนสี
ตอนนี้ตัวกลุ่มสีของกระเบื้องถ้าเป็นกระเบื้องเดิมเป็นรอนคู่ครับรอนคู่พรีมาพวกนี้จะมีตัวสีใหม่ซึ่งเป็นสีประกายมุกจะดีกว่า
ในเรื่องความทนทานนะครับ
ก็โดยปกติกระเบื้องพวกนี้มีอายุการใช้งาน 25 ปีขึ้นไปอยู่แล้วครับ
พื้นนะครับพื้นในโรงอาหารนี่เราจะปูกระเบื้องใช่ไหม
ใช่ค่ะปูกระเบื้อง
ถ้าอย่างพื้นในโรงอาหารเนี่ยค่ะเนื่องจากว่ามันเป็นโรงเรียนใช่ไหมคะก็อยากให้แนะนำเป็นกระเบื้องที่มีสีสันสดใสนิดนึงนะคะ
เด็กๆใช่ไหมเด็กนักเรียน
ใช่ค่ะ
ค่ะซึ่งของเราก็อาจจะแนะนำเป็นรุ่นมิกกี้
กำลังฮิตใช่ไหมครับรุ่นยอดนิยมป่ะครับ
ค่ะก็คือมันเป็นการ์ตูนที่เด็กๆรู้จักกันดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะดึงดูดความสนใจของเด็กได้มากกว่า
ฟังไอเดียทีมสีขาวไปแล้วมาดูทีมสีแดงบ้าง
คือชอบโทนสีแนวพาสเทลอะครับมันจะเหมาะกับเด็กมากกว่า แล้วก็ เป็นธีมแบบอวกาศนะครับอยากรู้ว่ามันจะมีกี่แบบ
เรามีตัวกระเบื้องนะครับ ดีไซน์ใหม่ของคอตโต้นะครับที่เป็น ลาย Toy Story นะครับซึ่ง Toy Story เนี่ยก็เป็นธีมอวกาศเป็นการ์ตูนนะครับเกี่ยวกับตัวอวกาศอยู่แล้วน่ารักน่ารักเลยตัวพื้นเราก็น่าจะทำเป็นลักษณะของตัวที่เป็น รูปยานอวกาศ
ทีมสีแดงอยากได้ลวดลายแนวอวกาศแม่ท่าทางอยากจะเอาใจน้องๆนักเรียนน่าดูเลยครับ
วัสดุกรุที่เป็นไม้ก็คือจะแนะนำเป็นพวก smart wood ไม้ smart wood ตกแต่งเป็นลักษณะ แผงบางตา เพื่อหนึ่งคือเพื่อสกรีนแดดด้วยแล้วก็ให้สามารถ พวกลมพวกอะไรสามารถ flow ได้เพื่อไม่ให้มันอึดอัดเกินไป
แล้วก็มาถึงขั้นตอนการเลือกวัสดุทำผนังภายใต้คำแนะนำของผู้เชี่ยวชาญโดยวัสดุสำคัญสำคัญในการก่อสร้างครั้งนี้ได้แก่กระเบื้องมุงหลังคา กับแผ่นกระเบื้องหลากลวดลายที่จะใช้ปูพื้นและผนัง เสริมความสวยงามด้วยไม้ระแนงรวมถึงอุปกรณ์ในส่วนของ Kitchen Solution ซึ่งทางผู้เชี่ยวชาญก็ได้แนะนำซึ่งประกอบไปด้วยระบบบำบัดน้ำเสียซึ่งประกอบด้วยถังดักไขมันและถังบำบัดน้ำเสียอีกด้วยถือว่าเป็นอุปกรณ์สำหรับห้องครัวโดยเฉพาะเลยแหละครับหลังจากเลือกวัสดุอุปกรณ์ได้ตามต้องการทั้งสองทีมก็พร้อมเข้าสู่การแข่งขันแล้วครับ
และตอนนี้เมื่อเราเห็นทั้งสองทีมได้เลือกวัสดุ แล้วก็วางแผนออกแบบเรียบร้อยแล้วนะครับ นับจากนี้ไปอีก 24 ชั่วโมง เราจะมาดูกันครับว่า โรงอาหารแห่งนี้เขาจะเนรมิตออกมาเป็นอย่างไรนั้น ไปพบกับคุณเพชรมา สวัสดีครับ วันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดเพรางายนะครับอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีโรงอาหารทางด้านนี้นะครับ ใช้งานกันมาแล้ว 15 ปีทรุดโทรมมากๆนะครับ รอให้พวกเรามาเนรมิตใหม่ และที่สำคัญนะครับ สถานที่แห่งนี้จะเป็นสถานที่ตัดสินว่าทีมไหนจะผ่านเข้ารอบเพื่อไปชิงเงินรางวัล 200,000 บาท และยิ่งไปกว่านั้นนะครับ สิทธิ์ ที่จะเข้าไปชิงบ้านนวัตกรรม SCG High มูลค่า 12 ล้านบาท เรามาคุยกับผู้เข้าแข่งขันบ้างนะครับ เริ่มทางทีมสีขาวก่อน คุณภราดรครับ เตรียมตัวมาไงบ้างครับ
ก็เตรียมตัวมาดีครับ ก็ทำการบ้านกันมาเยอะนะครับพร้อมที่จะลุยก่อสร้างในวันนี้ครับ
คุณปฐมภพแล้วครับ
ครับผมตัวเล็กแต่ใจสู้เสมอครับ
ครับส่วนใหญ่นะครับ
เพื่อน้องๆที่นี่ได้รับประทานอาหารอร่อย
อ๋อครับผม ส่วนใหญ่นะทุกคนตัวเล็กใจใหญ่หมดนะครับ <laughs> ไม่ได้ว่าทีมตัวใหญ่นะครับ ทีมเดียวกันนะฮะมาทีมสีแดงบ้าง คุณกัญญารักษ์ครับ มากับคุณสามี
มากับสามีค่ะ
นะครับ เป็นไงบ้างครับ
ทาง
ปกติที่บ้านเนี่ย ใครนำครับ